ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับพบกับผมรายการ ฟังสบายสไตล์พระธรรมชนนะครับผมยุทธภูมินามวงศ์ครับ
เจ้าน้องแจ๋ววิภารัตน์ไฝเครือนักวิชาการพัฒนาชุมชนเจ้า เจ้าท่านผู้ฟังที่เคารพเจ้าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี่นะเจ้าก็เรียนเชิญนะเจ้าท่านผู้ฟังเตรียมต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่จะมาเยือนจังหวัดพะเยาเฮานะเจ้า จากทั่วประเทศนะเจ้าจำนวนยี่สิบจังหวัดในการแข่งขันกีฬาชาวไทยภูเขาแห่งประเทศไทยครั้งที่ยี่สิบห้านะเจ้าจื่อว่ากว้านพะเยาเกมระหว่างวันที่สิบถึงสิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกณสนามกีฬากลางจังหวัดพะเยาเจ้า
ครับก็จะมีนักกีฬานะครับพี่น้อง คณะของเปิ้ลนะครับถึง เยาวชนแล้วก็ถึงนักกีฬาแล้วก็โค้ชต่างๆนะครับก็จะมีนักกีฬานะครับบอกว่าจะเป็น นักกีฬาฟุตบอลนะครับวอลเลย์บอลเซปักตะกร้อนะครับเปตองฟุตบอลนะครับกรีฑาแล้วก็กีฬาพื้นบ้านตัวนะครับก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาของพี่น้องชาวไทยภูเขานะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ฟังนะครับไปร่วมชมพิธีเปิดนะครับก็จะเปิดกันในวันที่สิบวันศุกร์นะครับศุกร์ที่สิบพฤษภาคมณสนามกีฬากลางจังหวัดพะเยานะครับก็เวลาตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไปนะครับ
เจ้า เจ้าในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนเฮานะเจ้าก็ได้ไปร่วมกับกิจกรรมในวันนั้นตัวนะเจ้าเอ่อเฮาได้ไปจัดจำหน่ายของตีระลึกหรือว่าผลิตภัณฑ์โอท็อปนะเจ้าให้แก่นักท่องเที่ยวนักกีฬาแล้วก็คณะตีได้มาเยี่ยมเยือนจังหวัดพะเยาเฮานะเจ้าก็ ขอเชิญท่านผู้ฟังนะเจ้าร่วมต้อนรับนักกีฬาแล้วก็แขกผู้มาเยือนจังหวัดพะเยาเฮาตัวนะเจ้า
ครับก็จะรู้สึก จะต้องคึกคักแน่นอนนะครับบอกว่าจะเป็นชายกว้านพะเยาตามร้านอาหารตามอะไรต่างๆสินค้าต่างๆก็จะขายดิบขายดีเพราะว่าเปิ้นมาแอวบ้านเฮาเปิ้นก็จะมาอยู่มากินแล้วก็มาจับมาจ่ายมาซื้อของตัวนอกจากแข่งขันกีฬาแล้วนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง
เจ้า เจ้า เจ้า
ชาวพะเยานะครับโดยเฉพาะในเขตตัวเมืองนะครับเนาะจะช่วยยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่มาเยี่ยม
เจ้า
พะเยาบ้านเฮาตัวนะครับ
เจ้า เจ้าท่านผู้ฟังเจ้าในรอบสัป อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะเจ้าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาเฮานะเจ้าก็ได้ไป ให้คำแนะนำกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะเจ้าบอกว่าจะเป็นอำเภอเจียงม่วนอำเภอปงเจียงคำภูซางแล้วก็จุนซึ่งน้องแจ๋วก็มีโอกาสได้ร่วมคณะปีๆเปิ่นไปตัวนะเจ้าซึ่งเฮาก็ได้ไปสนับสนุน ในส่วนของ การดำเนินกิจกรรมนะเจ้าของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตแล้วก็
ครับ
ไปส่งเสริมให้เปิ่นมีการจัดสวัสดิการให้กับ สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ตัวนะเจ้าด้วยการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเนี่ยนะเจ้าเปิ่นก็มีวัตถุประสงค์นะเจ้าเพื่อที่จะพัฒนาคนพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็พัฒนาสังคมตัว ซึ่งในตามระเบียบของ กรมการพัฒนาชุมชนว่าด้วยการส่งเสริมการดำเนินงานของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่นะเจ้า เปิ้นก็ได้กำหนดนะเจ้า
ครับ
ในส่วนของกรรมการตีดำเนินการบัดเดียวปรับเป็นสี่คณะนะเจ้าก็มีคณะกรรมการอำนวยการคณะกรรมการเงินกู้คณะกรรมการตรวจสอบแล้วก็คณะกรรมการส่งเสริมนะเจ้า
อืม
และก็ในระเบียบเนี่ยนะเจ้าเปิ้นก็เน้นย้ำนะเจ้าในเรื่องของการดำเนินงานของกลุ่มเนี่ยจะต้องมี การดำเนินงานตีเป็นการดำเนินงานที่สำคัญอยู่เจ็ดข้อด้วยกันนะเจ้า ก็คือข้อที่หนึ่งนะเจ้าจะเป็นเรื่องของ จำนวนเงินสัจจะสะสมซึ่งจะต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจแล้วก็ การออมเนี่ยจะต้องเป็นไปตามศักยภาพของสมาชิกแต่ละคน
อืม
โดยมุ่งเน้นในเรื่องของความสม่ำเสมอนะเจ้า
ครับครับ
ในการส่งแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มหรือว่าลด เงินสะสมได้แต่ว่าจะต้องเมื่อจะปรับลดได้เนี่ยนะเจ้า จะต้องสิ้นปีเมื่อปิดบัญชีงบดุลเหียก่อนถึงจะ เปลี่ยน จำนวนเงินสะสมนี่ได้นะเจ้า
อืม ครับผมครับข้อต่อไปแล้วครับ
ข้อที่สองเนี่ยเรื่องของ การส่งเงินสะสมสมาชิกหรือว่าผู้แทน จะต้องนำเงินไปส่งด้วยตนเองแล้วก็ บ่ให้ส่งล่วงหน้านะเจ้า เอ่อ สมมาตรเจ้า
อ่า
ในในส่วนของไปส่งด้วยตนเองเนี่ย
ครับ
ตามวันเวลาที่กลุ่มเปิ้นได้กำหนดกันไว้
วันเวลา กำหนดส่งสัจจะครับ
นะเจ้าแล้วก็ให้คณะกรรมการเนี่ยรวบรวมเงินสัจจะ เนี่ย เข้าบัญชีธนาคารภายในสามวันนะเจ้า
ครับครับ
ข้อที่สามนะเจ้าก็คือห้ามบ่ให้ส่งเงินสัจจะเนี่ยล่วงหน้า
อืม
ยกเว้นกรณีที่มีความจำเป็นแต่ให้อยู่ในดุลพินิจของคณะกรรมการนะเจ้า
ครับผม
ข้อที่สี่ก็คือ คณะกรรมการที่ รวบรวมเงินเนี่ยเจ้าจะต้อง นำเงินที่ได้จากบอกว่าจะเป็นเงินสะสมหรือว่าการรับคืนเงินกู้เนี่ยจะต้องนำเงินเข้าบัญชีภายในสามวันทำการแล้วถ้าสมมุติว่า
ครับ อืม
สมาชิกเนี่ยนะเจ้าเปิ่นยื่นกู้ก็จะต้องไปถอนเงินจากธนาคารให้ทุกอย่างให้ผ่านระบบบัญชีของธนาคารนะเจ้า
ครับผม
ข้อที่ห้าก็คือการดำเนินธุรกรรมของกลุ่มเนี่ยทุกประเภทจะต้องดำเนิน ผ่านระบบบัญชีของธนาคารทุกครั้งนะเจ้า
ครับผม
ข้อที่หกก็คือห้ามให้กลุ่มเนี่ยคิดดอกเบี้ยเงินกู้จากสมาชิกเกินอัตราตีกฎหมายกำหนดนะเจ้าซึ่ง
ครับต่อได้ครับ
ปัจจุบันบัดเดียวนี้สิบร้อยละสิบห้าต่อปีเจ้าหัวหน้า
อืมครับผม
ข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือห้ามให้กลุ่มออมทรัพย์เนี่ยดำเนินกิจกรรมในลักษณะเข้าข่ายต้องห้ามตามพระราชบัญญัติธุรกิจสถาบันการเงินปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะเจ้า ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ เอ่อเต่าตีไปตรวจสอบแล้วก็ไปสนับสนุนเปิ้นมา มีทางกลุ่มตีเปิ้นได้มีการปรับปรุงอ่าให้เป็นไปตามระเบียบแล้วก็บางส่วนก็คือให้คำแนะนำเปิ้นไปแล้วก็คาดว่าในปลายเดือนพฤษภานี่นะเจ้าเขาจะเข้าไปติดตามแหมกำหนึ่งก็
อืม ครับครับ อ๋อ ฮะฮะ
จะเข้าไปตรวจสอบดูแหมกำหนึ่งเจ้า
ครับก็ดีนะครับที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับก็ได้ส่งนักวิชาการลงไปเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับโดยเฉพาะทางน้องแจ๋วนะครับก็ได้ไปร่วมคณะทีมนักวิชาการที่ไป ช่วยติดตามแล้วก็ให้คำแนะนำครั้งนี้ตัวนะครับก็กรมออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับก็เป็นนโยบายของกรมการพัฒนาชุมชนมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชนมานะครับ หัวใจหลักของกรมออมทรัพย์ก็คือคุณธรรมห้าประการนะฮะซึ่งกลุ่มออมทรัพย์ทุกกลุ่มจะต้องมีนะสมาชิกกรรมการทุกคนจะต้องมีก็คือ คุณธรรมห้าประการนั่นก็คือความซื่อสัตย์ ความเสียสละความรับผิดชอบ ความเห็นอกเห็นใจและก็ความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะฮะ
เจ้า
ซึ่งเป็นกลุ่มที่ยืนบนหลักของหลักการพึ่งตนเองนะครับของชาวบ้านเองนะครับ
เจ้า เจ้าสำหรับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของโครงการ ไอ ที Delivery นะเจ้าสาระชุมชน สาระสนเทศสู่ชุมชนนะเจ้า
ครับผม
ของสำนักงานพัฒนาชุมชนเนาะ
ครับ
ในเดือนนี้นะเจ้าของเฮาก็ได้ไปช่วยในเรื่องของจัดทำวิดีทัศน์แล้วก็แนะนำกลุ่ม เอ่อเดือนนี้เฮาไปกลุ่มน้ำพริกลาบรสเด็ดของแม่จันฝนนะเจ้าตีบ้านดอนสนามหมู่ที่หกตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้ซึ่งคณะตีไปในครั้งนี้ก็ประกอบไปด้วยหัวหน้ายุทธภูมินะเจ้าหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศน้องเจ้าวิภารัตน์ไฝเกลือแล้วก็
โอ้ <laughs> ครับผม ครับ ครับ
มี น้องนักศึกษาฝึกงานจากวิทยาลัยเทคนิคพะเยานะเจ้าน้องแนท นัชราพุชชาคำนะเจ้า
ครับ
ก็ลงไปช่วยไทยทำแล้วก็ให้คำแนะนำของกลุ่มเปิ่นนะเจ้า
อ่าก็เป็นโครงการที่ดีนะครับเป็นการนำอ่าเทคโนโลยีสมัยใหม่หรือว่า ไอ ที นะครับไปช่วยเหลือสนับสนุนกลุ่ม โอ ท็อป ว่าว่าจะเป็นในเรื่องการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลการดำเนินงานแล้วก็เป็นการช่วยเหลือในด้านการตลาดให้กับกลุ่ม โอ ท็อป ให้กว้างขวางขึ้นไปนะครับโดยใช้เครื่องมือก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่มาช่วยนะครับ น้องแจ๋วก็ได้ไปสัมภาษณ์เนาะน้องแจ๋วเนาะ
เจ้า
สัมภาษณ์แม่แม่จันฝนนะ
แม่จันฝนเจ้า
นอแก้วประธานกลุ่มนะครับเอาไปฟังเรื่องราวของกลุ่มจากประธานกลุ่มนะครับแม่จันฝนนอแก้วได้อู้ถึงการดำเนินงานกลุ่มครั้งนี้เชิญเลยครับ
เชิญเจ้า เจ้าวันนี้นะเจ้าน้องเจ้าก็มีโอกาสเอ่อเป็นโอกาสดีนะเจ้าที่ได้มาสัมภาษณ์นะเจ้าแม่จันฝน เปิ้นเป็นกลุ่มน้ำพริกลาบรสเด็ดนะเจ้าของอำเภอดอกคำใต้ซึ่งได้รับการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ห้าดาวนะเจ้าของประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะเจ้า ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีก็อยากจะสัมภาษณ์นะเจ้าว่าแม่ฝนเนี่ยรู้สึกจะได้ผ่องนะเจ้าตีได้รับการคัดเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์ห้าดาวในครั้งนี้อะเจ้า
เจ้าดีใจมากๆเลยเจ้าที่เขาเจ้าผลิตภัณฑ์ของเขาเจ้าได้ห้าดาวนะเจ้าเจ้าดีใจเจ้า เพราะของอำเภอดอกคำใต้นี่มันจะได้อยู่หนึ่งกลุ่มก็คือของน้ำพริกลาบนี่นะเจ้า
เจ้าก็ เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะเจ้าเป็นหนึ่งเดียวในผลิตภัณฑ์ของดอกคำใต้นะเจ้า สำหรับการประวัติความเป็นมาของของกลุ่มนะเจ้าอยากจะถามแม่ฝนว่าเปิ่นมีประวัติความเป็นมาจะได้ถึงได้ก้าวมาซื้อมามาถึงวันนี้อ่ะเจ้า
เจ้าประวัติความเป็นมาของเฮาเฮาก็เฮาเริ่มตั้งกลุ่มเมื่อเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนาะเจ้าเนาะจนมาถึงทุกวันนี้ ก็ล้มลุกคลุกคลาน พอสมควรนะเจ้า
เจ้า
<laughs> พอกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้มันทุกวันนี้มันก็ ต้องใจ ไอ้งบประมาณอะไรอย่างหลายๆอย่างเจ้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เขาเนี่ยเอาไปนี่มันก็มีอยู่หลายตัวแล้วก็วัตถุดิบใบเดียวนี้วัตถุดิบแป้งแป้งเจ้า
แล้วบัดเดี๋ยวนี้เฮาสมาชิกเฮากี่คนละเจ้า
สมาชิกของเขามีเก้าคนเจ้า
เอ่ออยากให้แม่ฝนเนี่ยเจ้าเล่าถึง ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มว่ามันมีอะหยังพ่องนะเจ้า
เจ้าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มจะมีน้ำพริกลาบเจ้าน้ำพริกแกงน้ำพริกตาแดงน้ำพริกแมงดาน้ำพริกน้ำเงี้ยวแล้วก็น้ำพริกข่าเจ้า แต่ผลิตภัณฑ์ทุกตัวนี่ไปเดียวนี่ ของของเฮาคือน้ำพริกแกงกับน้ำเงี้ยวเฮาก็จะได้อันอย.แล้วเจ้าทุกตัวคือมีได้อย.หมดแล้วเจ้า
อ๋ออย่างน้อยมันมีการันตีนะเจ้าเรื่องของอย.ซึ่งทางสาธารณสุขเปิ้นก็ได้ออกอย.ให้นะเจ้าก็เป็นที่มั่นอกมั่นใจเนาะในผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะเจ้าก็อยากรู้ว่าขั้นตอน เอ่อกระบวนการการผลิตของกลุ่มเฮาเนี่ยเป็นจะได้พ้องเจ้าเฮาใช้วัตถุดิบ จากไหนอย่างใดเจ้า
เจ้าวัตถุดิบนี่ก็ มันจะมาจากใน ชุมชนนะเจ้าคือข่าคือตะไคร้เจ้าแต่มะแขวนนี่เฮาก็ต้องไปซื้อของเปิ้นมาจากของมาจากใจของเมืองน่านเจ้าแต่พริกนี่ก็ปอก้าคนกลางเปิ้นเอามาส่งเนาะส่วนใหญ่มันก็ผสมผสานกันไปเนาะ
อ่าเฮาได้รู้ขบวนการเสร็จแล้วอยากจะรู้ว่าความโดดเด่นของเฮามันโดดเด่นจะได้ต่างกับ อ่าน้ำพริกเจ้าอื่นจะได้อะเจ้าลอให้ให้แม่ฝนอู้ถึงความโดดเด่นหรือว่าเอกลักษณ์ของน้ำพริกรสเด็ดเนี่ยเจ้า
เจ้าความโดดเด่นของมันก็คือมันมีรสชาติที่อร่อยแล้วก็ราคาที่พอซื้อหาได้เนาะเจ้าเนาะแล้วมันบ่แพงราคาเป็นราคาที่พื้นบ้านเราซื้อกินกันได้นะเจ้า
เจ้า แล้วการตลาดแล้วเจ้าแม่ฝนอ่า เอาไปขายจะได้อย่างใดเอะเจ้า
การตลาดละเจ้าถ้าว่าลูกค้าเปิ้นสั่งมานี่เฮานักๆเฮาก็เอาไปส่งให้เปิ้นนะเจ้าแล้วลูกค้านี่เปิ้นจะเข้ามาซื้อถึงตี ถ้าว่าของตลาดแม่ทองคำนี่เปิ้นโทรมาเฮาก็เอาไปส่งเจ้าลูกค้านี่ ถ้าอู้ถึงที่เปิ้นเอาไป ฝากกันไปเมืองนอกเมืองนานี่ก็หนักอยู่เจ้า
บัดเดี๋ยวนี้เฮาขยายตลาดไปถึงไหนแล้วเจ้าต่างอำเภอตะเอ่ ต่างแดนนี่เฮาว่าข้ามไปถึงปุ่นแล้วเนาะแต่อู้ถึงว่าในในจังหวัดเฮานี่ก็จะได้เจ้ามีต่างอำเภอเปิ้นนำไปขายหลายก็เจ้า
เจ้า เจ้า ต่างอำเภอนี่มีหลายอยู่เจ้า แต่เจียงไฮ้พ่องอะหยังพ่องอีเนาะเจ้าเนาะ
ตีสั่งไปนักๆนี่ละเจ้า
เจ้า สั่งไปนักๆนี่เปิ้นก็สั่งกำหลายร้อยอยู่นะหลายร้อยคือหลายร้อยแผงนะเจ้า แต่เปิ้นก็ว่าคราวที่แล้วไปนี่เจ้าเอาไปส่งให้เปิ้นประมาณสามร้อยนี่เปิ้นว่าเปิ้นจะเอาไปเปิ้นส่งไปภาคใต้น่ะเจ้า
แล้วถ้าถ้ายังมีคนสนใจเนี่ยจะติดต่อ มาตั้งแม่ฝนจังตังจะได้เจ้าเบอร์โทรอะหยังแนะนำให้กับท่านผู้ฟังได้ทราบด้วยเจ้า
เจ้า เบอร์โทรละเจ้า เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สามสามศูนย์สามห้าหกแล้วก็ศูนย์ห้าสี่สี่หนึ่งสามสี่สี่ศูนย์ละเจ้า สถานที่ตั้งละเจ้า บ้านเลขที่สองหกหกหมู่หกตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้นี่แหละเจ้า
เจ้าวันนี้เราก็ได้มารู้จักกับกลุ่มน้ำพริกลาบรสเด็ดนะเจ้าของแม่จันฝนท่านผู้ฟังเจ้าคนไหนสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่แม่เปิ้นได้แจ้งไปตะกี้นะเจ้าวันนี้ก็ขอบคุณแม่จันฝนนักๆเลยเจ้าขอบคุณเจ้า
ก็มีข่าวกิจกรรมความก้าวหน้าของหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับถ้วยรางวัลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนั่นก็คือบ้านบัวหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุนอำเภอเมืองพะเยานะครับโดยเมื่อวันพฤหัสบดีที่สอง พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ได้มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับเป็นพิธีเปิดหมู่บ้านข้าวอินทรีย์ครบวงจรณที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของหมู่บ้านบัวนะครับ
เจ้า
ด้วยจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพะเยานะครับได้จัดงานวันเปิดหมู่บ้าน ข้าวอินทรีย์ครบวงจรบ้านบัว
เจ้า
ทั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ให้มีความแพร่หลาย และก็เป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าข้าวนะครับโดยมุ่งความปลอดภัยต่อผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคตลอดถึงสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับซึ่งประธานเปิดโดยท่านอธิบดีกรมการข้าวนะครับท่านชัยฤทธิ์ดำรงเกียรตินะครับแล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเฮานะครับก็คือเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีได้ร่วมกันเป็นประธานเปิดในงานดังกล่าวครับ
เจ้า แล้วก็เรื่องราวและก็ความเป็นมาของโครงการหมู่บ้านข้าวอินทรีย์ครบวงจรเนี่ยนะเจ้าจะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรอย่างใดนั่นนะเจ้า น้องๆนักศึกษาฝึกงานเฮาได้ไปสัมภาษณ์ท่านรัฐวุฒิชัยใจกล้านะเจ้านายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุนได้อู้ถึงกิจกรรมดังกล่าวขอเชิญท่านไปฟังเลยเจ้า
ครับเชิญรับฟังได้เลยครับ
ครับ ผมรัฐวุฒิชัย ใจกล้านายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุน การจัดงานในวันนี้ เป็นงาน เปิดหมู่บ้านข้าวอินทรีย์ของ กรมการข้าว ซึ่งได้ตั้งหมู่บ้านเป้าหมายนั่นคือบ้านดอกบัว ซึ่งเป็นหมู่บ้าน ได้รับรางวัลพระราชทาน ถ้วยรางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ครับซึ่ง ในงานวันนี้นั้นได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายมีท่านอธิบดีกรมการเข้ามาเป็นประธานในการเปิดงานในวันนี้แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับทั้งภาครัฐและเอกชน ก็มาฮือจัดนิทรรศการกันในวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็ ในวันนี้นั่น กิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับนับว่าทำให้ เป็นที่ฮู้จัก แล้วก็กันทั่วไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกข้าวอินทรีย์ ตรงนี้นั่นซึ่งเป็นโครงการที่เสริมหนุนเสริมต่อเติมจากโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงก็ทำให้ ผู้ที่ปลูกข้าว อินทรีย์ เนี่ยมีกำลังใจแล้วก็หมู่ที่ยังบ่ได้ปลูกข้าวอินทรีย์เนี่ยก็จะมาให้ความสนใจต่อไปก็จะเป็นการขยายพื้นที่การผลิตข้าวอินทรีย์เนี่ยคือนักขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ปัจ ปัจจัยที่สำคัญที่เขาต้องใจนั่นคือน้ำการปลูกข้าวนี่ต้องใจน้ำนักนะครับทีนี้น้ำที่เขามีอยู่ถึงวันนี้ก็เป็นน้ำที่ได้จาก การผลิตจากป่า พื้นที่ต้นน้ำนี่เป็นป่าที่บ่มีคนไปอยู่ เป็นป่าที่บ่มีไผ่ไปทำไร่ทำสวนก็ทำให้ได้น้ำที่ผลิตออกจากป่าเป็นน้ำอินทรีย์ปราศจาก สารเคมีและสิ่งปฏิกูล สามารถนำมาผลิตเป็นเกษตรอินทรีย์ได้เลยข้าวอินทรีย์ได้เลยนะครับแต่น่าเสียดายว่ามันมีน้อยเพราะน้ำเกิดจากป่าตรงนี้ปีหนึ่งสามล้านกว่าลูกบาศก์เมตรแต่เราเก็บไว้ได้แค่หกแสน เหลือไหลลงสู่กว้านพะเยาไปเหี่ยตั้งสองล้านกว่าลูกบาศก์เมตรก็เดี๋ยวนี้กำลังจะขอพระราชทาน อ่างเก็บน้ำจากสมเด็จพระเทพ ซึ่งตอนนี้ก็มีกองงานต่างๆลงมาสำรวจพื้นที่ หลายครั้งแล้วแต่คิดว่าคาดว่าคงประเมินคงจะได้รับ การอนุมัติให้สร้างนะครับฮะแล้วก็ ในงานวันนี้นั่น สิ่งที่ได้แหมนั่นก็คือทำให้ไปนอกประชาชนเนี่ยทั้งตำบลบ้านตุนตำบลใกล้เคียงตื่นตัวนะครับตื่นตัวกันว่าต่อไปเนี่ยเขาจะต้องมา มาเล่นเรื่องเกษตรอินทรีย์กันละเข้าอินทรีย์กันละนะครับเพราะว่าถึงวันนี้ที่ผลิตกันเนี่ย ลดต้นทุนมันสูง ผลิตเกษตรเคมีนี่นะครับฮะก็ทำให้ ก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่ทำให้เกิดขึ้นในวันงานเกิดขึ้นในวันนี้ครับครับ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนวันเสาร์นี้นะครับก็มีเรื่องราวสาระที่น่าสนใจ มากมายหลายเรื่องทีเดียวนะครับ
เจ้า
ก็เป็นรายการที่มุ่งเน้นการเผยแพร่ผลงานของการพัฒนาชุมชนไม่ว่าจะเป็นต้นแบบดีเด่นของ ของชุมชนนะครับแล้วก็เรื่องราวข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องในชุมชนหมู่บ้านเฮานะครับก็ดำเนินรายการโดย กลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนนะครับซึ่งก็มีผมยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับแล้วก็น้องแจ๋ววิภารัตน์ไฝเครือนะครับได้ร่วมเป็นพิธีกรดำเนินรายการ
เจ้า
ก็คงจะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับที่ได้ติดตามรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันเสาร์นี้นะครับรายการเขาก็ได้หมดเวลาลงแล้ว เฮาทั้งสองคนนะครับขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันเสาร์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสวัสดีครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
ช้าไปหน่อย ลืมคำว่าคอยเลยหรือคนดี นับจากวันให้สัญญาล่วงมาไม่ถึงสี่ปีกลับมาวันนี้น้องลืมพี่แล้ว พี่อุตส่าห์ ยึดมั่นสัญญาไม่เคยแตกแถว คอยบอกตัวเองทุกวันเก็บฝันในใจเพลิดเพลวอกหักซะแล้วเมื่อตอนกลับมา ไหล